ครับก็สวัสดีวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้มีชวนชมอยู่ที่ 11 ชุดนะครับ 10 ชุดมารีวิวนะครับ มีชุดละ 900 บาทนะครับ 900 บาท 900 บาทนี่อยู่ 10 ชุดนะครับอ่ะมาดูความแตกต่างนะครับ แล้วก็จะมีชุดละ 350 กับชุดละ 450 อยู่ 2 ชุดนะครับ นะครับมาดูความแตกต่างกันนะครับ ชุดที่ 1 นี่ครับดูอย่างนี้นะครับ ผมจะดูอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้นะครับชุดที่ 1 ต้นนี้ก็ผมจับให้ดูนะครับ ต้นประมาณนี้นะ นี่นะประมาณนี้นะกำไม่มิดนะครับดอกสีนี้แหละครับนะต้นที่1นะครับ นี่แล้วก็ไล่มาสีแดงนะครับ แล้วก็ไล่มา ใบเล่นะครับ แล้วก็เนี่ยดอกไม้ลูกไม้ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย นี่นะครับดูใกล้หน่อยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ไล่มาสีแดงนะครับ แล้วก็ไล่มาสีชมพูตัวนี้ แล้วก็ไล่มาสีเหลืองตัวนั้นนะครับเนี่ยสีเหลืองตัวนี้ เนี่ยนะครับ ไล่มาสีขาวนะครับ แล้วก็ อะไรนะ ด่างสลัญญานะครับ แล้วก็สีชมพูต้นคู่นะครับ ให้ไปเลยนะครับ ใน 11 ต้นนะครับ 900 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ มาชุดที่2นะครับ ชุดที่2ชุดที่2อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดที่2ก็อย่างนี้ครับ มีสีชมพูร่องแดงนะครับ แล้วก็สีชมพู แล้วก็หางประกัดนี่ ตัวนี้หางประกัดนะครับนี่นะครับ แล้วก็แบ็คเลสนะครับ แล้วก็ ใช้ไลนะครับ ที่ติดป้ายเบอร์2นั่นนะครับ แล้วก็ชมพู หัสดีพิงค์นะครับ แล้วก็ แดง กุหลาบนะครับ แล้วก็คริสต์มาสนะครับ เอ๊ะคริสต์มาสหรือเปล่านะครับ ดอกนี้นะครับไม่จำไม่ได้ แล้วก็ห่อซับนะครับห่อซับ แล้วก็ดอกสีขาวนะครับ 900 บาทส่งฟรีนะครับผม 10 ต้น มาดูชุดที่3นะครับ ชุดที่3มีห่อซับนะครับ ต้นแรกนี่ห่อซับนะครับ ต้นที่2นี่ก็คือมหาราชต้นที่3นี่คือ หางประกาศนะครับ ต้นที่4ใช้ไลต้นที่5สีขาวนะครับ ต้นที่6นะครับ6สีแดงเนี่ยนะครับ แดงเนี่ย ต้น7ก็แดงแบบนี้นะครับ ต้นใหญ่นะครับ ต้นที่8นะครับ ลูกไม้ต้นที่9บัวสวรรค์ต้นที่10เนี่ยสีขาวเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ชุดที่3นะครับให้ดูดอกใกล้ๆนะครับ นี่ บางคนให้ติดป้ายให้นะครับ ผมบอกเลยครับว่าผมจำดอกไม่ค่อยได้นะครับจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ชุดที่3ผ่านไปนะครับ มาชุดที่4นะครับ ชุดที่4ก็แบบนี้เลยนะครับ นี่ ห่อซับใช่ไหมไม่ใช่ มันไม่ใช่ห่อซับนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่นะครับ นี่พอบานนานๆจะเป็นสีนี้นะครับ นี่สีนี้แล้วก็สีเหลือง จันทราและขาวศิวานนท์แล้วก็ระฆังทองนะครับนี่ แล้วก็ระฆังทองนะครับแล้วก็หอซับนะครับ แล้วก็สีขาวตัวนี้นะครับอันนี้บานนานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็บานนานแล้วนะครับแล้วก็สีแดง นะครับ สีแดง แล้วก็ตัวนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็บัวสวรรค์นะครับเป็นพุ่มเป็นพวงแล้วนะบัวสวรรค์นะครับฟอร์มดีมากนะครับ900 บาทส่งฟรีนะครับ มาชุดที่5นะครับ ชุดที่5นะครับ นี่ชุดที่5ก็จะมีลูกไม้ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้นะครับแล้วก็ เหลืองทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็หางประกัดนะครับแล้วก็บัวสวรรค์ นะครับแล้วก็ ขาวศิวานนท์ไม่ใช่บัวสวรรค์นะครับขาวเนื้อนวลแล้วก็ขาวศิวานนท์ที่ปักป้ายเบอร์5นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย ดอกสีแดงๆชมพูเนี่ยนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ แล้วก็แดงตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาวร่องแดงขาวนะมีร่องสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวนี้สีแดงครับโคนคู่นะครับนี่นะครับ แล้วก็สีชมพู อย่างนี้นะครับมันเหมือนดาวนะครับเขาเรียกว่าสตาร์อะไรไม่รู้เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับเนี่ย นะครับเนี่ย โอเคนะครับ นี่ให้ดูดอกใกล้ๆนะครับ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับชุดที่6นะครับ มาชุดที่6นะครับ นี่ ชุดที่6ก็มี Black Red นะครับก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดอกสวยนะครับตัวที่2เนี่ยนะครับตัวที่3คือบัวสวรรค์นะครับ ตัวที่4ก็ดอกอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย ที่5ก็ดอกอย่างนี้นะครับ ที่6ก็แบบนี้นะครับก็คล้ายๆ star อะไรนะ star red ไว้หรือเปล่านะครับ ตัวที่7ก็ออกสีชมพูนะครับโอ้ พอแดดมันออกมาแล้วมันส่องดูรีวิวยากครับเนี่ยมันจะออกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ ตัวที่8ก็สีขาวสี9คือ ที่9คือ คาราเมลนะครับ ที่10นี่ก็ตัวนี้ star เหมือนกันแต่ star pink อะไรเนี่ย นะครับมันเป็นคล้ายๆดาวนะครับ ชุดที่6ผ่านไปนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับชุดที่7นะครับ ชุดที่7นะครับก็จะมี คาราเมลนะครับแล้วก็สีแดงแล้วก็ ตัวเนี้ยนะครับไม่รู้ตัวอะไรละนะครับเนี่ยดูดอกใกล้ๆนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็มา ชมพูทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็จะมา Black Red นะครับ นี่ Black Red ดอกนี้เด้อ นะครับแล้วก็จะมาตัวนี้นะครับ ดอกนี้นะครับคล้ายๆกับ คล้ายๆกับพระรถเมรีแต่ไม่ใช่นะครับ แต่ก็มามหาลาภนะครับมหาลาภนี่ใบยาวอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาดอกตัวนี้นะครับ ลูกไม้นะครับ แล้วก็มาสีขาวสีวานนท์นะครับแล้วก็มาบัวชมพูกำลังจะบานนี่นะครับ นี่ เห็นไหมบัวชมพูนี่สวยนะครับ นี่กำลังจะบานเลยนะครับ900 บาทส่งฟรีนะครับชุดที่7นะครับมาชุดที่8นะครับ ชุดที่8มาสีขาวนะครับแล้วก็ อะไรในคริสต์มาสหรือเปล่านี่กำลังจะบานนี่ เนาะนี่ กำลังจะบานเลยนะครับ นี่ นี่ครับนี่อย่างนี้นะ แล้วก็มาห่อซับนี่ห่อซับอย่างนี้เด้อห่อซับอย่างนี้เด้อออกเหลืองออกส้มอย่างนี้เด้อสวยนะครับแล้วก็มาลูกไม้ตัวนี้นะครับนี่ สวยๆเลยนะครับลูกไม้นี่นะครับ แล้วก็มาสีม่วงนะครับติดเลข8นั่นแหละครับแล้วก็มา โคนคู่นะครับหางประกัดนะครับแล้วก็มา Black Red นะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้ดูดอกใกล้ๆนะครับ นี่ ให้ดูดอกใกล้ๆนะ โอ้มันกำลังจะบานนะครับแล้วก็มาตัวนี้นะครับแล้วก็มาเหลือง จันทรานะครับ900 บาทส่งฟรีนะครับใน10ต้นนะครับอ่ะมาดู ชุดที่9นะครับ ชุดที่9นี่ก็900 บาทกันเหมือนกันนะครับ แต่ชุดที่9นี่โทนแดงจะเยอะนะครับแล้วก็ดอกตูม ดอกตูมนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันมันจะออกสีอะไรเป็นลูกไม้ด้วยเปล่าไม่รู้ ชุดที่9นี่ก็จะมี อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ทรัพย์เศรษฐี น่าจะเป็นนะ น่าใช่ทรัพย์เศรษฐีนะครับนี่ มันยังไม่บานนะครับผมคลี่ให้ดูนะครับ ทรัพย์เศรษฐีนะครับแล้วก็จะมาลูกไม้ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาแดงนะครับแล้วก็จะมา ตัวนี้อีกนะครับ แดงตัวนี้ แต่มันยังไม่บานนะครับแล้วก็จะมาขาวนะครับ แล้วก็จะมี แดงตัวนี้อีกนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็จะเป็น Black Red นะครับ Black Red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  นี่1 2 3 4 4ต้นเลยนะครับ Black Red 4ต้นนะครับ Black Red 4ต้นนะครับเหมาะกับคนที่จะเอาไปขยายพันธุ์นะครับ อันนี้ผมจะดูให้ดูข้างหลังนะ คุณดูนะครับกิ่งยาวเฟื้อย ต้นในขนาดนี้นะครับ Black Red 4ต้นนี่มีต้นใหญ่เลยนะครับจับให้ดูนะครับ เห็นไหม นี่ Black Red นะครับกิ่งยาวนะครับ มีต้นใหญ่เลยนะครับ ผมให้ไปในชุดละ900 บาทเหมือนกันนะครับ900 บาทเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีต้นใหญ่ๆเลยนะครับชุดที่9นะ ใครอยากจะเอาไปขยายพันธุ์ชุดนี้เลยครับ มาชุดที่10นะครับชุดที่10ชุดที่10นี่เป็นโคนคู่นะครับ โคนคู่ มีแดงเยอะเหมือนกันนะครับ แดงเยอะเหมือนกันมาดู อันนี้ แดง Black Red เหมือนกันละมั้งเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ ต้นนี้ไม่รู้ แดงเหมือนกันแหละครับแดงโคนคู่นะครับ อันนี้ก็แดงนะครับแดงคนละอย่างนะครับแต่โคนคู่อันนี้ดูนะครับเป็นพุ่มเป็นพวงเหมือนกันนะครับ อันนี้ชมพูกับแดงไอ้ชมพูกับขาวนะครับ อันนี้ม่วง ไม่ใช่ม่วง อันนี้แดงกับแดงกับแดงกับแดงเหมือนกันนะครับอันนี้ Black Red เห็นไหม Black Red นี่ก็ Black Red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  อันนี้แดงแบบนี้ก็มีครับแดงแบบตัวใหม่ก็มีนะครับนี่นะครับ เนี่ย นะครับแดงแบบตัวใหม่ก็มีนะครับ ผมให้ไปในราคานะครับนี่ส่วนมากมันจะมีแดงนะจะมีขาวกับชมพู อยู่แค่คู่เดียวนะครับส่วนมากจะได้สีแดงหมด2 4 6 8 10 12 4 16 18 20 20ต้น900 บาทเอาไปเลยนะครับ ฮะ20ต้น900 บาทนะครับในชุดนี้นะครับชุดที่10นะครับ เอาไปเลยนะครับแต่มันจะมีแต่สีแดงนะครับเหมาะกับคนที่จะไปตั้งรวมๆกัน แล้วมันก็จะสวยนะครับเวลามันออกดอกหมด เวลาออกดอกทั้งหมดเนี่ยมันจะมีสีแดงนะครับมันจะเป็นดงดอกสีแดงเลยนะครับ คราวนี้มาชุดที่11นะครับชุดที่11นี่จะเป็นอาลานะครับ อาลาบิคัม อาลาอย่างเงี้ย หน้าไม้เปิดนะครับ อ้วนนะครับนี่ อ้วนนะครับอ้วนทั้งสองต้นเลยนะครับกำไม่มิดเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม สองต้นนะครับ สองต้นนะครับ ต้นละ200 200 200กว่าบาทแล้วนะครับ ผมขายใน3ต้นเนี้ยนะครับเอาไปเลยนะครับ400 เท่าไหร่ดีสีขาว450 บาทรวมส่งนะครับ เอาไปทั้งหมดเนี่ย450 บาทรวมส่งคุณได้สีขาวไปด้วยนะครับ ได้ทั้งหมด3ต้นนะครับชุดที่11นะครับใครอยากได้ไม้ฟอร์มดีๆเนี่ยนะครับ เอาไปเลี้ยงให้โตนะครับแล้วมันจะสวยนะครับ ชุดที่12ชุดสุดท้ายนะครับ ด่าง3อย่างแล้วก็ได้ดินละการด้วยนะครับด่าง มีด่างนี้ด่างหินอ่อนแล้วก็ด่างสลัญญาแล้วก็ใบนินนะครับ สองต้นเนี้ยมีดอกนะครับดอกนี่ดอกสีชมพูเล็กอันนี้ดอกสีชมพูใหญ่นะครับอันนี้ไม่มีดอกนะครับ ชุดที่12เนี่ย300 บาทนะครับ350เอ้ย300 บาทนะครับส่งฟรีนะครับ300 บาทส่งฟรีนะครับ แล้วก็ชุดที่11เนี่ยนะครับ450ส่งฟรีชุดที่12เนี่ย300ส่งฟรี นะครับผมโอเคนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel ก็มีแค่นี้นะครับผมหลังจากนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาได้นะครับเบอร์ 0980083074 นะครับ 0980083074 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ โทรมาหรือไลน์มานะครับหรือทักมา ก็ได้นะครับหรือจะสอบถามอย่างอื่นก็ทักไลน์มานะครับเนาะ ก็หลังจากนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ